ัจากที่อ้โจมหาเมนูบอทนไมมีเมนูอย่างเลยบมมีอุปกรณ์ยังพร้อมไอ้โจกฤสิมัสไซวิชาต,ตั้งแต่ลำเลียนมาตอนอายุ13ขวบ<ะ>ที่พอาจารย์นสอนไว้คือเราจะมาเรียกสัตว์น้ำทั้งหลายเข้ามาเพื่อที่ทำเป็นนูอาหารก่อนอื่นไอ้โจขอญาติเกเอาวัตถุที่สามารถใส่ปลาได้ก่อนครับผม <c oughs> โอ้มันลอยมาจริงๆเลยนเนี่ย <c oughs> Oh, <c oughs> จะมาไล่คาถาเพื่อที่จะเรียกหุงปลาต่างๆนานาเข้ามาในทาทานี <c oughs> <ๆ>้ออกมักกแมละกเกตออมเกตอ้อมลักเกมลกเกออกมลักเกแกออมักกมลกเกออกมลกเกมลกเก ยังมาอีกต่อน,น้ครับวันนี้เราก็จะได้ปลาหมึกสายครับผมโอ้ยเราต้องไปทำไมนูก,กันแล้วครับผมขอญาตล้างตัวก่อน สวัดีครับผมกินเที่ยวหาเหตุายโจเถ้ครับผมทักทายพอๆก็ไปโจมานี่พอๆกันเลยเก้ามงเช้าสวัสดีทุกคนครับผมที่เข้ารับชมเนาะสำหรับมือนี้ครับผมจากต้นคลิปไอโจกับแปลงล่างเป็นเงาะปลาครับผมในละครเรื่องสังท่องครับผมเปิดที่จะไปเขาเรียกว่าไปเสกเอาปลาครับผมมาจะว่าเขาไปเสกเน้ปลาหมึกเนาะครับสำหรับต้นคลิปนั่นแหละก็คือเป็นการนำเสนอเพื่อความเพื่อนๆจะซื้อเลยครับผมเข้ามารับชมกันอยากให้ทุกคนมีความสุขครับผมมนี่อธิลงทุนจังอยถ้าตัวลำดับนี่ครับแปลงล่างกลายเป็นสังท่องเต็มโตแล้วครับ เบยพร้อมๆกันเบยนี่ครับเมนูโจมันนีะครับเป็นปลาหมึกสายครับผมปลาหมึกสาย1นกิโลครับผมกระชีมาเห็ดเป็นแบบว่าเสียมใหม่ไปลวกจิ้มแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดแบบแซ่บเลยเนาะตำแบบเผ็ดๆเลยตอนนี้เราลังตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ครับเดี๋ยวค่อยหยัดตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแป๊บนึงค่อยเสียบหมึกกันโอเคครับผมตอนนี้โจกำลังตำน้ำจิ้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาเสียมรสกันนี่น้ำจิ้มของเราเต็มโคกเลยโอเคผมเสียมรสกันทีหนึง ้าวกลมๆสุดยอดหนัวมากๆมาต่อมากกับสีท่ำการเสียบปลาหมึกครับนี่ใช้ไม้ลูกซิษเท่านี่แหละเสียบเข้าไปเลยการเสียบปลาหมึกจะโจเสียบทั้งตัวเลยเด้เสียบจากดันหัวดันบนลงไปครับนี่เสียบลงไปเลยปลาหมึกอันนี้มันสีเหนียวจังหน่อยเวลามันท่านี่สุกเนี่ยแต่ว่าถ้ามันสุกแล้วมันสีกรอบๆนิดนึงครับผมเสียบเข้าไปไม้หนึ่งเอาจยกสามตัวครับกินทั้งตัวไปเลยอยากกินหมึกดำๆเบิ่งนะสีเป็นรสชาติจังเลยเนาะนี่โอ้สามตัวก็แล่งงามเลยครับนี่ครับ เสร็จมึงไปออกมาแบบนี้แล้วเขาไปลวกกันทีนึงไปเดี๋ยวโจขอหยาดเสียบทั้งหมดนี่แหละครับเสียบไปเลยนี่ครับเขาก็เสียบให้มันไล่ไลกันกับผมไม้หนึ่งสามโตเสียบไปจะเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวไปลวกออกมาสวยแน่นอนครับตอนนี้โจเสียบเลยประมาณเกือบสิบไม้นะครับเดี๋ยวเสียบเพิ่มเลยจนหมดน,นั่นแหละ ผมตอนนี้ก็มันจุดไทยผมจัดซี่ตัวเลยเพราะมันเหลือเศษซีโตัวพอดีเสียบเข้าไปเลยงานสวยงามครับผมไปหลังจากนี้ครับจะไปทําการเอาไปลวกครับเพราะเราจะมีตัวกระตามเสร็จเป็นที่รีบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอามาหลาดอย่างเดียวไปยัยงไปลวกกันเลยครับผมไปไปลวกกันครับครับตอนนี้โจเซปปาหมือเขอามาลวกเลยครับผมนำนี่เขาต้มนำเดือนเดือนแล้วก็ใส่ข้าวตะไคร้เข้าไปครับผมใบบระกูด ปลาหมึกนี่จุสิศลัวประมาณแค่นาทีเดียวเนดะ้อใส่กันไปหมดเลยหนึ่งนาทีจับเวลานำในใจโอเคครับผมครบเวลาหนึ่งนาทีแล้วครับจุลีศคลิปออกเลยเพระปลมึกเขาหดลงหลายแล้วครับนี่หดได้แบบเต็มทีแล้วสุดเลยโอเคครับผมนี่ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลาหมึกลวกของข้าผมลวกแค่พอแบบสะดุง้งแบบกรอฟเลยเดี๋ยวมาติดตามซแซ่บๆกันไปจุลเลยครับผม ตอนนี้ไม่นุ่ยโจเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเอ้ยไม่ใช่ศพขึ้นหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมืหินี้เขาจิมไม่นั่งกินบนหินเนาะครับอยู่ในปลาอยู่คือขังปลาอยู่กับหลังทะเลข,ของเขานี่ครับบรรยากาศเป็นบานครับผมเขาจิมไม่นั่งกินบนหินกันเลยมือนี้มาตอนนี้น้ำจิม้มเนีโจตําเสร็จแล้วครับเทใส่ซ้ำแล้วนี่มาเบิ่งน้ำจิม้มเขาสุดยอดความเข้มข้นกับสีสันบ่ต้องพูดถึงใจโจ้ให้น้ำจิ้มเนี่ยรับรองซีซาร์เดี๋ยวเขาจิเอาส่วนหนึ่งลาดลงไปครับใส่ที่เหลือเขาจิ้มกินพร้อม กออกครับับกจิ้มเข้าหนี่เป็นรสเปรี้ยวหวานน้ำเลยครับเข้มสิบอรนนอนด์เลยนี่ลาดไปโอเคมือิี้เราเอา,าปลาก,กระเทียมมาแซบกับไอโจนะครับไปมือนหนีบเข้าได้การแล้วกินน้ำลองคล้อ,อยกันหน่อยเรามาแซบกันเลยทีนี้นี่เลยครับ เห็บนบไม่ชุดถ่ายที่เขาเสียบเหมือนมิซีโตครับผมเดี๋ยวจัดเป็นจากมันจะถ่ายมาเปลี่ยนเป็นไม้แหลกขเขาปากเราเลยเนี่ยตรงนี้น้ำจิ้มบอกว่าถึงกาะเดเดี๋ยวเหาจิ้มโตสิขูบๆกันหน่อยครับขุกเข้าไปเลยม,มาลุยกันทีนี้ครับออืืกูๆบๆบนเหนียวเลย Nó lụt xoắn thôi thôi đâu Trang tam mm. Trang món khẩu anh นุ่มนี่้ำ,ำ,ำ้เขาเรียกว่าน้ำดำมันพร้อมอืมอืมกอดม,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 มากอ่ะเขาคำสุดๆเลย จกินเ,าเขาจังมาแบบสูเสมคนอืมกิมคนเลยอืมถึงใจสุดอืมเอารายการครับอืม Trang quang. Ừm. Màu đỏ. Ừm. Ừm. ตัวปลาหมึกเลยเนื้อแตกผูุๆออกมาเลยอ่ะจิ้มๆนิงหน่อครับจิ้มโอ้โอ้เันเถิงครับอยอดขอบกุบๆทุ่นๆเลยอืม lại rất Hmm. Hmm. อุจ้าเลยกบหวานน้ำตาลแดีออกมันน้ำพอมอยู่เลยเดี๋ยวอกเสร็จปะ うん。うんうん เมื่อกลวกจิ้มมือเนี่ยสุดยอดเลยเข้ากันมากครับผมลวกแบบเด้งๆกรอบๆอบีกนิดนึงกับน้ำจิ้มซีฟูดแซ่บๆน่อยพ่างครับได้การไปอือ้มอื้มอื้ม ่งว,ว้าวจมจมโอเคครับผมถามขอ,มองผมจมจงของไอโต้เลยครับเดี๋ยวมีแต่ความสนุกสนานเพื่อนเพื่อนมอมให้แล้วครับความแซ่บครับผม S <S> มัอนี่เขาก็มาจัดแท็บน้ำซุปให้เบิร์เงิซื้อครับผมบ่ต้องเป็นห่วงไว้โจ้ย,จย,จยกินถิงกินขวางบ่ได้ะไรถิงบ่ได้ขวางเลยครับยังไงก็เก็บเรียบอยู่แล้วไปยังไงก็ับมีทีมงานตากรังสีทีงงทมนทำกันเนาะโอเคขอบคุณหลายๆที่ขอบมาชมจนจบคลิปครับผมมืัอนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับเย้